การเดินทางจากจุดที่ข้อมูลมันดูวุ่นวาย สับสนไปหมด จนไปถึงจุดที่เราสามารถตัดสินใจทางธุรกิจได้แบบเฉียบคมเนี่ย มันเริ่มต้นที่นี่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ระบบที่มันเชื่อมต่อกันอย่างดีเนี่ย จะเปลี่ยนความยุ่งเหยิงให้กลายเป็นความชัดเจนที่จับต้องได้ยังไง หลายคนน่าจะเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับที่ข้อมูลจากแผนกหนึ่งทำไมทำไมมันไม่ตรงกับอีกแผนกหนึ่งเลย เหมือนกับว่าแต่ละคนกำลังทำงานอยู่บนโลกคนละใบ ข้อมูลคนละชุดกันเลยคำถามนี้นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่หลายองค์กรกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งเราจะมาหาคำตอบกันครับ โอ้โห นี่คือปัญหาคลาสสิกสุดๆ เลยครับ รายงานยอดขายบอกตัวเลขหนึ่ง แต่พอไปดูฝั่งบัญชีกลับเป็นอีกตัวเลขหนึ่ง สุดท้ายเป็นไงครับ เสียเวลาไปไม่รู้กี่ชั่วโมงเมื่อมานั่งกระทบยอดตัวเลขกัน ซึ่งมันไม่ใช่แค่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ แต่มันยังเปิดช่องให้เกิดความผิดพลาดได้ง่าย ๆ หรือร้ายกว่านั้นคืออาจจะเกิดการทุจริตขึ้นได้เลย และที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ คือการที่เราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญทางธุรกิจ โดยใช้ข้อมูลที่มันไม่อัปเดตไปแล้ว ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้เนี้จริงๆ แล้วมันมีรากเหง้ามาจากสาเหตุเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือปัญหาข้อมูลที่ไม่เชื่อมกัน ซึ่งก็เกิดจากการที่ระบบต่างๆ ในองค์กรมันทำงานแบบตัวใครตัวมันนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ฝ่ายขายก็ใช้แอปของตัวเองไป ฝ่ายบัญชีก็ใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่ง ส่วนคลังสินค้าอาจจะยังใช้ไฟล์ Excel อยู่เลย พอแต่ละระบบมันไม่ยอมคุยกัน ข้อมูลมันก็เลยไม่ไหลถึงกันโดยอัตโนมัติไงครับ มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าไซโลข้อมูลขึ้นมา ก็คือข้อมูลมันถูกขังอยู่ในแต่ละแผนก ใครแผนกมัน นี่แหละครับ ต้นตอของความวุ่นวายทั้งหมดเลย เอาล่ะ พอเห็นปัญหาแล้ว แล้วทางออกจากความโกลาหลนี้คืออะไรล่ะคำตอบมาอยู่ที่การเปลี่ยนข้อเท็จจริงดิบๆ ให้กลายเป็นความรู้ที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าการเดินทางจากข้อมูลดิบไปสู่ความรู้นั้นหน้าตามันเป็นยังไง ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก มันเหมือนการไต่บันไดขึ้นไปทีละขั้นเลย เริ่มจากขั้นแรกสุดคือข้อมูลดิบหรือ Data เช่นใบเสร็จแค่ใบเดียว ทีนี้พอเราเอาข้อมูลดิบหลาย ๆ ชิ้นมาจัดระเบียบมาสรุปผล เช่นทำเป็นรายงานยอดขายรายเดือน มันก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็นสารสนเทศ หรือ Information ซึ่งมันเริ่มมีความหมายมากขึ้นแล้ว แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ คือขั้นที่ สาม ครับ คือความรู้หรือ knowledge ที่เกิดจากการที่เราวิเคราะห์สารสนเทศนั้น เช่นการที่เราเห็นว่า เอ๊ะ ยอดขายเราสูงนะ แต่ทำไมกำไรมันต่ำจัง อ๋อ มันทำให้เรารู้ตัวว่าต้องไปดูเรื่องต้นทุนแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่ธุรกิจต้องการจริง ๆ แล้วเครื่องมือที่จะช่วยให้เราปีนบันไดจากข้อมูลดิบไปสู่ความรู้ได้ก็คือ ระบบสารสนเทศ หรือ Information System นี่แหละครับ ซึ่งเราจะยกให้เป็นพระเอกของเรื่องในวันนี้เลย ประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ก็คือระบบสารสนเทศหรือ ไอ เอส เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของซอฟต์แวร์หรือคอมพิวเตอร์ แต่มันคือภาพรวมทั้งหมดที่เอาคน กระบวนการทำงาน และเทคโนโลยีมาผสมรวมกัน เพื่อเป้าหมายเดียวเลยคือการจัดการข้อมูลให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการตัดสินใจครับ แล้ว ไอ ที คืออะไรล่ะ ไอ ที หรือ Information Technology ว่ากันง่ายๆ ก็คือ เครื่องมือและโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ ไอ เอส มันทำงานได้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ คอมพิวเตอร์ โปรแกรมบัญชี หรือฐานข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนประกอบของ ไอ ที และเมื่อเราเอาเทคโนโลยีการสื่อสารอย่างอินเทอร์เน็ต หรือระบบคลาวด์เข้ามาผสมโรงกับ ไอ ที เดิม มันก็จะกลายเป็น ไอ ซี ที หรือ Information and Communication Technology ซึ่งนี่แหละครับ คือตัวที่ทำให้ระบบต่างๆ มันสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แบบข้ามสถานที่ข้ามเวลา อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จะเห็นว่า ไอ เอส เนี่ยคือภาพใหญ่ที่มองทั้งกระบวนการและคน ส่วน ไอ ที คือเครื่องมือที่เราใช้ และ ไอ ซี ที คือการเชื่อมต่อที่ทำให้เครื่องมือเหล่านั้นสื่อสารกันได้ พูดได้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือ ไอ เอส คือแผนกลยุทธ์ ส่วน ไอ ที และ ไอ ซี ที ก็คือเครื่องมือกับเครือข่ายที่ทำให้แผนนั้นมันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้นั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาดูช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดกัน คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันจะๆไปเลย ระหว่างโลกที่ข้อมูลมันแยกส่วนกัน กับโลกที่ข้อมูลถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ มันจะต่างกันขนาดไหน ในโลกที่ไม่มีการรวมข้อมูลเนี่ยมันก็เหมือนกับการวิ่งผลัดที่แต่ละคนต้องส่งไม้ต่อกันด้วยมือเลยครับ ฝ่ายขายคีย์ข้อมูลเข้าระบบหนึ่ง แล้วก็ต้องส่งเอกสารไปให้ฝ่ายบัญชีคีย์ข้อมูลเดิมซ้ำอีกรอบเข้าระบบของตัวเอง จากนั้นฝ่ายคลังสินค้าก็ต้องเดินไปเช็คสต็อกด้วยตัวเองอีกที เป็นกระบวนการที่ทั้งช้า ทั้งเสี่ยงต่อความผิดพลาด แล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างรุนแรงเลยครับ แต่พอมีการรวมข้อมูลเข้ามา โอ้โห มันคนละเรื่องเลยครับ แค่การขายเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว มันจะไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ไปทั่วทั้งระบบแบบอัตโนมัติเลย สต็อกถูกตัด บัญชีลูกหนี้ถูกสร้างขึ้น บัญชีแยกประเภทก็อัปเดตทันที ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบลื่นไหล ไร้รอยต่อมากๆ และนี่คือหัวใจสำคัญของการรวมข้อมูลเลยครับ คือการสร้างแหล่งข้อมูลความจริงเพียงหนึ่งเดียว หรือที่เขาเรียกกันว่า single source of truth พอข้อมูลถูกบันทึกแค่ครั้งเดียว แต่มันสามารถไหลไปปรากฏในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องได้ทันที มันก็เป็นการรับประกันเลยครับว่า ข้อมูลทั่วทั้งองค์กรจะถูกต้องและสอดคล้องกัน แน่นอนครับว่าการรวมข้อมูลเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่การจะไปให้ถึงจุดนั้นได้ มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันครับ เรามาดูภาพรวมทั้งสองด้านกันดีกว่า ด้านหนึ่งคือผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ามากจริงครับ เราจะได้ข้อมูลที่แม่นยำแบบเรียลไทม์ปิดงบได้เร็วขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็มีการควบคุมภายในที่เข้มแข็งขึ้นด้วย แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความท้าทาย ทั้งเรื่องต้นทุนเริ่มต้นที่ค่อนข้างสูง ความยุ่งยากในการเชื่อมต่อกับระบบเก่าๆที่มีอยู่เดิม แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องพัฒนาทักษะของพนักงานให้พร้อมรับมือกับเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วย สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจให้ได้ไปฉุกคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ข้อมูลกลายเป็นหัวใจสำคัญของการแข่งขันทางธุรกิจแบบนี้ ระบบสารสนเทศขององค์กรต่างๆ พร้อมที่จะรับมือกับอนาคตแล้วหรือยัง การเดินทางจากความโกลาหลไปสู่ความชัดเจนเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งการลงทุนและความพยายามนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น มันประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆครับ